สวัสดีครับ ผมลุงชัยไลฟ์บ้านนา Channel นะครับ วันนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ที่สวนพริกนะครับ ก็วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ตกทั้งวันทั้งคืนเลย นะครับ ก็ไม่แรงนะครับ แต่ว่าก็ มีลมนะครับ บางครั้งก็มีลมนะครับ ก็ทำให้ ต้นพริกนะครับ ก็ล้มนะครับ บางต้นนะครับ ล้มหักพับลงเลยก็มีนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมัน หนักนะครับ เนื่องมีน้ำค้างนะครับ หยดน้ำค้างที่ใบ แล้วก็หนักที่ผลพริกนะครับ ก็ทำให้กิ่ง นะครับ โน้มลงมานะครับ ลงมาเห็นไหมครับ ช่วง มืดครึ้มนะครับ ทั้งวันเลย นะครับ แล้วก็มีฝนนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็สร้างความเสียหายพอสมควรนะครับ เห็นไหมครับ นี่หักเลยนะครับ หักพับนะครับ ไม่ได้ขึงครับ ถ้าใครนะครับ สวนท่านครับที่พอมีเวลานะครับ ขึงเชือกนะครับ ขึงเชือกด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับ กิ่ง หักหรือว่ากิ่งโน้มลงด้านข้างนะครับ เราทำหลักปักแล้วก็มัดไว้อย่างนี้มันก็ กันล้มได้นะครับ ระดับหนึ่งนะครับ แล้วแต่ว่า ถ้าทำราวนะครับทำเชือกทำราวกั้น ขอบ ทางด้านข้างนี้ก็จะ ช่วยนะครับ ป้องกันไม่ให้ต้นล้มนะครับ หรือว่ากิ่งหัก นะครับ ถ้าไม่มีลมนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็พริกก็นะครับ กำลังแก่นะครับกำลังแก่นะครับ เม็ดกำลัง เต็มที่นะครับ เม็ดกำลังโตเต็มที่นะครับ นี่อันนี้พริกขาวนี่ผมไม่ได้ เอามาปลูกนะครับ ผมไม่ได้ซื้อเมล็ด พันธุ์มาเพาะปลูกนะครับ มันมีปะปนมานะครับ อันนี้เขาเรียกพันธุ์ พริกขี้หนูขาวนะครับ มันปะปนมากับเมล็ดพันธุ์ ซุปเปอร์ฮอตนะครับ ทั้งสวนนี่ก็จะเห็นมีอยู่สองต้นนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ เม็ดสวยเหมือนกัน นะครับ เนี่ยครับ เม็ดสวยเม็ดโตเหมือนกันนะครับ พริกขี้หนู ซุปเปอร์ฮอตก็กำลัง โตนะครับ เต็มที่นะครับ ก็มีน้ำหนัก ก็ทำให้ รวมทั้งเม็ดฝนด้วย แล้วก็เมล็ดพริกด้วยนะครับ เม็ดพริกด้วย นะครับ ก็เลยหนัก เพิ่ม เข้าไปอีกนะครับ ก็ทำให้ กิ่งโน้มลงมาหักลงมาได้นะครับ อีกอย่างนะครับ ผมปลูกไว้ในเงี้ยมันต้นมันสูงนะครับ มันก็จะทำให้ ลำต้นอาจจะ อ่อนนะครับ สูงเรียวนะครับ มันก็ทำให้หักได้ง่ายเหมือนกันนะครับผม นะครับ ส่วน พริกกะเหรี่ยงนะครับ ตรงนั้นก็ยังไม่ติดผลนะครับ ก็เริ่มมีออกดอกแล้วเหมือนกันนะครับ มีออกดอกแล้วแต่ยังไม่เยอะนะครับ ภาพอาจจะมืดนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็เป็นเวลาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 แล้วนะครับ ก็อีกอย่างอากาศมันก็มืดครึ้มนะครับ ก็ทำให้ภาพออกมามืดนะครับ เนื่องจากโทรศัพท์ก็ปรับแสงสว่างไม่ได้นะครับผมนะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเอาไว้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็ลุ้นนะครับ ลุ้นว่าถ้าฝนพรุ่งนี้นะครับ ฝนหยุดตกก็จะเป็นผลดีนะครับ แต่ถ้าไม่หยุดก็หนักเหมือนกันนะครับผมนะครับ แต่ก็ภาวนาว่าไม่อยากจะให้ตกแรงไปกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันน้ำนะครับ มันจะมา เขาเรียกว่าขังอยู่ในถุงนี้นะครับ ขังในถุงดำนี้ เพราะว่าผมเอาถุงขาวมาซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้น้ำระบายออกไปได้นะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้มีถุงซ้อนอีกชั้นนอกอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลออกตามรูด้านข้างของถุงดำก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมนะครับ เอาละครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ สวนพริกที่โดนฝนกระหน่ำนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เสียหายเล็กน้อยนะครับ ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ